วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาที่จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับ มาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำสวนทุเรียนในพื้นที่ 10 กว่าไร่ ต้องมาฟังนะครับว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ 4T แล้วเนี่ยอะไรบ้างที่เป็นไปทางที่บวกมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับสวัสดีครับผมไอ้ลุงสากลลาภชัยครับ
ปลูกทุเรียนเนี่ยพันธุ์อะไร
พันหมอนทองครับ
จำนวนกี่ต้นครับ
จำนวน300ต้น
สมัยก่อนต้นทุเรียนลุงสมบูรณ์ไหมหรือว่าโทรม
ไอ้แต่ก่อนทุเรียนมันแบบว่าโทรมปีไอ้3 ปีผ่านมาแล้วมันโทรมเยอะเลย ทุเรียนผมอ่ะใส่สารเคมีแต่ก่อนน่ะมันไม่ค่อยดี
อ๋อ
ใช้ไปแล้วมันไม่ได้ผล แล้วทุกต้นมันก็ทรุดโทรมลงคือ300ต้นนี่ผลผลิตออกมาคือประมาณอยู่ประมาณ100กว่าต้นน่ะ
ก่อนที่จะรู้จัก 4T คุณลุงลงทุนในการใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ลงทุนไอ้ซื้อยาหรือทุกอย่างใน ตกไปเหยียบ300,000
ค่าใช้จ่ายประมาณ 300,000
ค่าครับเหยียบ 300,000
แล้วขายได้
เนี่ย ขายได้แค่8-9 แสน
ของคุณลุงใช้ 4T มานานยังครับ
แล้ว6 เดือนนะครับ
6 เดือนกว่า 6-7 เดือน
6 เดือนครับ
อ๋อใช้ตั้งแต่มันยังไม่ติดลูก
ใช้ตั้งแต่เริ่ม ติดตาดอก
อ๋อใช้
ยังไม่ติดโรคเลยครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ผมก็ทดลองไปฉีดครั้งหนึ่ง ประมาณ5 วัน ปกติผมว่าทุกอย่างน่าจะเป็นเดือนหรือครึ่งเดือนอันนี้ผมมันทดลองแบบลูกเล็กๆหรือลูกขนาดนี้5 วันนี่ มันได้ผลเยอะ กิโลเพิ่มเป็น2 กิโล
ก็คือ
นี่คือลูกของมันขยายตัวไป ได้ผลจริงๆครับได้ผลจริงๆครับ
คุณลุงหมดค่าใช้จ่ายในการใช้ 4T ไปกี่บาทครับ
ปีนี้ใช้โฟทีไป สูงที่สุดแค่50,000
จากเคยใช้ปุ๋ยใช้ยา 300,000
ครับ
เหลือมาใช้อันนี้แค่ 50,000
แค่50,000
แล้วกรณีที่เป็นปัญหาเรื่องโรคเรื่องต่างๆเนี่ยเห็นบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ร่วมกับ 4T ด้วย
ใช่ตัวแบ็ค
ผมขออนุญาต่นะครับท่านผู้ชม
นี ครับ ครับ
อันนี้คุณลุงใช้เพื่อ
ใช่เพื่อไอ้แบบโรค
โรคท็อป
ลงรากโรคลงไอ้ลงต้น ตัวนี้ผมต้องแค่ฉีดกับไอ้โฟทีตัวนี้ผสมฉีดต้น
คู่กันตลอดเลย
ครับคู่กันตลอด
เพราะว่าในเขตท่าแซะสิ่งที่เราเจอก็คือปัญหาโรคไฟท็อปทอร่า
ลุกลามไปแบบว่าจะทั่วต้นเลยครับ
เสียหายเยอะมากเลย
คือมันเสียหายแบบว่าโอ้ดูแล้วมันแบบว่ายังไงล่ะมันสลดใจอ่ะ
คุณลุงฉีดยังไงครับเดือนหนึ่งกี่ครั้งอ่ะ
ฉีด เดือนหนึ่งคือผมแบบแต่ก่อนผมใช้10 วันเดือนหนึ่งใช้
อ๋อ
3 ครั้ง
เดือนละ3 ครั้ง
ครับ
สิ่งที่คุณลุงประทับใจก็คือไม่มีโรคเลย
ไม่มีโรคเลย
ไอ้ต้นที่เป็นแผลช้ำๆเป็นไงบ้างครับขึ้นครับ
มันจะดีขึ้นมันจะแห้งต้นจะแห้งเนื้อมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ครับเริ่มจากใช้โฟทีมาปั๊บ รอบแรกผมขายไปแล้ว8 ตัน
8 ตันนะครับ
ก็ได้เงินใน800,000
ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
ได้มาแล้ว800,000
ได้มาแล้ว800,000
ยังอยู่บนต้นอีก
ยังอยู่เหมือนต้นแบบ2 เท่าตัว
อีก2 เท่าตัวก็อีกเกือบ2
ขายแล้ว
ล้านนะครับคุณลุงนะครับ
ครับ
จากไม่เคยจับเงินล้าน
ไม่เคยจับปีนี้จะน่าจะได้จับ
ปีนี้มีโอกาสได้จับ2 ล้านอัพนะครับ ต้องรบกวนคุณลุงฝาก
ครับ
ข้อมูลเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วประเทศไทยด้วยครับ
พี่น้องทั้งหลายคือพี่น้องชาวสวนเกษตรกร และสวนทุเรียนที่ใช่หมอนทองเนี่ย ผมขอให้ใช้ตัวนี้โฟทีกับแบ็กตัวนี้ไปตลอดเดี๋ยวพวกคุณจะรวยเองครับ
เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีคู่กับอะมิโนแบคแล้วเนี่ยสามารถรักษาโรคไฟทอปธอราหรือรากเน่าโคนเน่าได้ผล 100% แน่นอนครับวันนี้ทีมงาน 4T ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับคุณลุงครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ